สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับวันนี้นะครับผมมีเรื่องของ Genetic มาเล่าให้ทุกคนฟังนั่นเองครับก็ใช้คำว่าเป็นการเล่าเรื่องเนาะเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจที่มาที่ไปนะครับเนื่องจากว่ามันมี patch เล็กๆของ ro ggt จริงๆก็ patch ไม่เล็กหรอกครับเดี๋ยวเรามาดูที่หน้า patch กันดีกว่าเนาะนี่ครับมันคือ patch Class Improve Quarter 1 2024 ครับ ตั้งแต่ 21 มีนา หรือก็คือเกือบ 1 เดือนมาแล้วในวันที่ผมอัดคลิปวันนี้นะครับ อีก 2 วันครบ 1 เดือน มันมีการปรับสมดุลอาชีพครับผม แน่นอนว่ามันมี Genetic ในนั้นด้วย ปรับสมดุล Genetic เรากดคลิกเข้าไป ไม่พบข้อมูล โอเค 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 มันเลื่อนลงมาข้างล่าง มันแค่เลื่อนลงมาข้างล่างครับโอเค มันมีข้อมูลอยู่ อยู่ไหนว่านี่ครับ มีการปรับ Improve Genetic ซึ่งมันก็มีการปรับ Damage Skill เยอะแยะมากมายครับผม รวมถึงปรับให้โฮมุนของเราเนี่ยโจมตีได้แรงขึ้นด้วย อ้าว แล้วมันยังไงอะครับ เกิดอะไรขึ้น เพราะว่าในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมานี้ครับ มันจะมีคำถามหนึ่งที่ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนคุณก็จะเจอ ชาว Genetic จะถามคำถามเดียวกันเสมอว่า พี่ครับ พี่ครับ ทำไมโฮมุนมันเรียกไม่ได้ครับ พี่ครับ พี่ครับ โฮมุน bug เหรอครับ พี่ครับ พี่ครับ โฮมุนผมหายไปไหนครับ พี่ครับ พี่ครับ ผมกดชุบก็ไม่ได้ครับ ไม่ว่าคุณจะไปกลุ่มไหน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเจเน กลุ่มซื้อขาย กลุ่มคุยกันล่างพอน ไลฟ์คุยกันล่างพอน หรือช่อง YouTube ของใครก็ตาม สตรีมเมอร์ คลิปวิดีโอของคนเล่นเจเน จะมีคำถามหนึ่งขึ้นมาเสมอครับ พี่ครับ พี่ครับ โฮมุนผมหายครับ ทำยังไงครับ มัน bug ครับคำตอบคือมันไม่ได้หายไปไหนครับ แต่มัน bug ถูกต้อง <laughs> คืออย่างงี้ เวลาที่เนี่ยอย่างตอนเนี้ยผมกด Resurrect เนี่ยกดไม่ติดใช่ไหมแล้วผมก็กด Call Homunculus เนี่ยก็กดไม่ติดครับ แต่ว่ามันไม่ได้หาย มันแค่ปุ๊บ เอา Seed of Light ออกมา แล้วกดเรียก โฮมุนคุณก็จะออกมายังไงล่ะ มันไม่ได้บั๊กมันไม่ได้หาย และมันก็ยังไม่ได้ปรับ patch ไม่อะไรทั้งนั้น นี่คือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจาก Incursion ในเซิร์ฟไทยเฉยๆครับ คือคุณต้องใช้ Seed of Light ในการเรียกโฮมุน โฮมุนถึงจะออกมา และโฮมุนก็กลับมาใช้ AI ได้ด้วย ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น Incursion นะ มันไม่ใช่บั๊ก ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่บั๊ก คุณอาจจะบอกว่ามันเป็นบั๊กก็ได้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่บั๊กครับ เพราะว่ามันคือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นเป็นปกติอยู่แล้ว แต่มันเกิด Incursion เพราะมันไม่ได้มา เรามาทำความเข้าใจกับสิ่งนี้กันดีกว่าครับว่าเกิดอะไรขึ้น เอาละครับ และนี่คือสิ่งที่ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง นั่นก็คือเมื่อปี 2020 เดือน 5 เซิร์ฟเกาหลีได้มีการปรับ Improve Bundle แน่นอนครับ ในนั้นมีอาชีพ Genetic ด้วย ซึ่ง Genetic เนี่ยมีการปรับครั้งใหญ่มากๆครับ นั่นก็คือสกิล Prepare Potion สามารถสร้างยาความสนิทโฮมุนได้แล้ว เพียงแค่คุณอัดยานี้เข้าไปให้โฮมุนปุ๊บโฮมุนคุณจะสนิททันที แล้วก็ปรับรูปแบบของการเลี้ยงโฮมุนใหม่ มีการปรับ base เลือด base SP อย่างเช่น จากเลือดอย่างโฮมุนผมด้วยนะ โฮมุนผมด้วยนะเลือด 40,000 ใช่ไหมเลเวล 180 โฮมุนหลังปรับแล้วเนี่ยเลือด 370,000 ที่เลเวล 200 ครับก็จะมีการปรับให้มันถึกขึ้นเก่งขึ้นตีแรงขึ้นอะไรก็ว่าไปใช่ไหม และสกิลเรียกโฮมุนจะต้องใช้ Seed of Light 1 อันในการเรียกเรียกแล้วอยู่ได้ครึ่งชั่วโมง และสามารถใช้ AI ตามที่เรา setting ไว้ได้ตามปกติ ไม่จำเป็นต้องกดคลิกตีเหมือนเดิมแล้ว แล้วก็เพิ่ม cooldown ให้สกิลเก็บกับสกิลชุบโฮมุน แล้วก็เพิ่มความแรงของโฮมุนให้อีกนิดๆหน่อยๆ ไปเรื่อยเปื่อยโอ้จริงเหรอครับโฮมุนเซิร์ฟไทยเราปรับแบบนี้เหรอครับ เปล่าครับ ไม่ได้ปรับ <laughs> เซิร์ฟไทยเรายังไม่ได้ปรับแบบนี้ครับ เซิร์ฟไทยเรายังเป็น quarter 1 improve กำกำแต่ไอ patch ที่ 4 ปีที่แล้วของเกาหลีอันเนี้ยที่ปรับโฮมุนอันเนี้ยเซิร์ฟไทยเรายังไม่ได้อัพ เอ้า มันยังไม่ได้อัพได้ยังไงครับ ก็ในเมื่อเซิร์ฟเรามันต้องใช้ Seed of Light ในการเรียกไม่ใช่เหรอครับ อ๋อ มัน incursion เฉยๆอะแล้ว Seed of Light ในเซิร์ฟไทยเราเนี่ย รู้สึกจะอันละ 50,000ป่ะ ในเซิร์ฟเกาหลีนี่เหมือนจะอันละประมาณ 5,000 มั้งเออยังไม่ได้ปรับราคาด้วยนะเซิร์ฟไทยอ่ะเออแล้วก็ต้องใช้ แล้วก็ไม่มียาสนิทโฮมูลด้วยครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้โฮมูลคุณสนิท เปลี่ยนเป็นร่าง S เปลี่ยนเป็นร่าง 2 คุณต้องถวาย Seed of Light เป็นเวลา 1 อาทิตย์ 24 ชั่วโมงต่อวันให้มัน แล้วมันจะสนิทอาจจะใช้เงินประมาณสัก 10M ในการทำให้โฮมูลสนิทได้ แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นร่าง 2 ถวายเข้าไปครับ ถวาย Seed of Light ให้มันครับ แล้วน้องก็จะออกมาเป็นเพื่อนคุณ 30 นาที แล้วก็สามารถให้อาหารได้ 3 ครั้ง นั่นแหละครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยโฮมูลคุณไม่ได้หายครับ และเกมเนี่ยก็ไม่ได้บั๊กด้วย แต่เกมเนี่ยก็ยังไม่ได้ปรับ patch Improve ให้คุณ สรุปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือ Incursion แล้วถ้าเกิดคุณถามว่าเฮ้ยแล้วทีมงานรู้เรื่องหรือยังครับ จะแก้บั๊กเมื่อไหร่ แจ้งไปแล้วครับ แจ้ง ticket กันไปตั้งแต่ day one ที่เกิดเหตุการณ์นี้เลยครับ ส่วนผลลัพธ์รู้สึกว่าเหมือนจะมีคนเอา ticket มาโพสต์ลงในกลุ่มอยู่มั้งเออว่าแบบในกลุ่มเจเนว่าทีมงานเขาตอบมาว่าไง แต่ก็คือสรุปง่ายๆก็คือ จะไม่ได้แก้ จะไม่ได้แก้ครับ เดี๋ยวรอให้ incursion มันหายไปเองตอนที่ปรับ improve bundle เออเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้คุณก็ถวาย Seed of Light อะไรครึ่งแสนไว้ก่อน ต่อครึ่งชั่วโมง และนี่ก็คือที่มาของพี่ครับพี่ครับทำไมเรียกโฮมุนไม่ได้ครับ พี่ครับพี่ครับโฮมุนผมหายไปไหนครับ นี่แหละครับ ก็คงจะต้อง แถลงให้ทุกคนฟังแบบนี้แหละครับ เพราะว่ามีผู้เล่นที่ตกหล่นข้อมูลในส่วนนี้ไปเยอะมากว่าทำไมโฮมุนถึงเรียกไม่ได้โฮมุนหายไปไหน กดชุบก็ไม่ได้ กดเรียกก็ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีคนหลายคนเนี่ยช่วยกันตอบมากเลยในตามกลุ่มตามเม้นต์ตามอะไรก็ช่วยกันตอบ แต่ก็ยังมีชาวเจเนชาวอัลเคมิสที่ตกอยู่ตกคอมเมนต์ไม่เห็นคอมเมนต์อ่าน patch note ไม่เจอ เพราะว่ามันไม่มีใน patch note เราก็เลยต้องมาชี้แจงกันอย่างนี้นะครับว่าเอาละมันเกิด incursion นิดหน่อยนะ เดี๋ยว Improve Bundle มาแล้ว คุณก็จะได้อ่าน patch note เองว่าคุณต้องใช้ Seed of Light ในการเรียกโฮมุนนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับ เอาละวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ไปแล้วครับ ไปครับผม อย่าลืมกดซับกันด้วยนะ